EXAD EX-3000.1D Power Amp รุ่นใหญ่ Class D ที่ใส่ใจรายละเอียดสำหรับคนเล่นซับวูฟเฟอร์แนวดุดันมันสะใจ ให้มาพร้อมกับรายละเอียดเนื้อเสียงอย่างดีไปพร้อมๆกัน EXAD EX-3000.1D ถูกออกแบบมาเพื่อมุ่งตอบสนองความต้องการของคนเล่นเครื่องเสียงแบบเน้นเสียงเบสให้ทะลุทะลวง สไตล์ฮาร์ดคอร์ขนานแท้ และเป็นอีกหนึ่งสินค้า New Generation Red Series ตัวล่าสุด มาในรูปแบบ Class D Mosfet High Power Amplifier ที่มีพละกำลังพอตัวใช้ขับเคลื่อนซับวูฟเฟอร์ได้อย่างเต็มพลัง ทั้งในรุ่น 10 นิ้วทุกสเปค และ 12 นิ้วแนวดุดันจุกอก รวมถึงสามารถข้ามขึ้นไปเล่นร่วมกับรุ่น 15 นิ้วบางรุ่นที่เน้นประสิทธิภาพได้แบบมันสะใจไม่มีเบื่อ โครงสร้างหลักของ Power Amp ตัวนี้ก็ยังมาในรูปแบบโลหะหล่อขึ้นรูป ดีไซน์ด้านบนและด้านข้างเซาะร่องลึกช่วยระบายความร้อน มีช่องเจาะด้านข้างแนวเดียวกับช่องสัญญาณ เจาะรูระบายอากาศ 3 ช่วง รูปลักษณ์ยังคงเน้นที่สไตล์เรียบง่าย หรูหรา โดยการเซาะร่องโลโก้ EXAD ตรงกลาง วางโชว์แผงซาวก็ดูดี เป็นระเบียบ มาด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มาก กว้าง 53.9 ลึก 19.3 และหนา 4.8 เซนติเมตร น้ำหนักตัวแบบพอเหมาะพอสม หาที่ติดตั้งง่าย วางงานระบบเข้าสายไฟ สายสัญญาณไว้ในแนวเดียวกัน ชุดขั้วต่อสายไฟและลำโพงจะเป็นแบบ nickel screw box ห่อหุ้มด้วยฉนวนอย่างดี ส่วนขั้วต่อสัญญาณจะเป็นแบบนิกเกิล RCA Jack เป็น Power Amp Class D ที่มีลูกเล่นมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Low Pass Filter ที่จูนความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง 32-200 เฮิรตซ์มาพร้อม Bass Boost ที่ปรับความชันได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน 0-12 เดซิเบล และฟังก์ชัน Subsonic Filter 10-50 เฮิรตซ์แผงวงจรภายในของภาคขยาย ออกแบบมาเรียบหรู จัดเรียงอุปกรณ์ภายในไว้อย่างดีเป็นระเบียบสวยงาม ภาคจ่ายไฟมาเต็มพิกัด สามารถสูบฉีดกระแสไฟได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การถ่ายทอดพลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เรื่องของพละกำลังนั้นหายห่วง มีมาอย่างเหลือเฟือ พกพามาให้ได้ใช้งานกันระดับ 1,000 วัตต์คูณ 1สำหรับการต่อเล่นแบบปกติที่ 4 โอห์ม และพร้อมจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,800 วัตต์คูณ 1 ที่ 2 โอห์ม แต่ถ้าจะรีดกันอย่างเต็มพิกัดแล้วก็ EX 3000.1D ก็พร้อมจะสนองความเร้าใจได้อย่างเต็มที่ได้ถึง 3,000 วัตต์ RMS ที่ 1 โอห์มกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Power Amp รุ่นใหญ่ Class D ที่ใส่ใจรายละเอียดมาพร้อมพละกำลังอย่างเต็มประสิทธิภาพ แรงทุกวัตต์สะใจ 100%จริง ๆ ครับ